มื้อนี้สาวพรว่าสิลงสะหวันนะเขต มื้อนี้สาวพรสิลงสะหวันนะเขตเด้อ บ่าวแม็กนั่นลาวเมือแล้ว ลาวบ่สนใจเฮาแล้วแหละ ตอนนี้เฮาโสดเด้อ แล้วเฮาก็สิลงสวรรค์มื้อนี้เนาะ เฮาสิลงอยู่สวรรค์ประมาณ 3 คืนเด้อ ประมาณ 3 คืนเด้อ จักหน่อยสิให้รถเขาไปส่ง สบายดีเด้อ สาวพรสิลงสวรรค์เลยเด้อ สาวพรสิลงสวรรค์ตอนนี้เนาะ ไผที่เข้ามาเบิ่งในมื้อนี้กะ สาวพรสิลงสวรรค์เด้อ สาวพรสิลงสวรรค์ สาวพรบ่อยู่แล้วเนาะ สิลงสวรรค์ สิลงไปประมาณ 3 คืนเด้อ 4 คืน ประมาณนี้แหละเนาะ มื้อนี้สาวพรสิลงสวรรค์เด้อ สิให้อ้ายฮักหาบ้านพักให้เนาะ มื้อนี้ สิให้อ้ายฮักหาบ้านพักให้